สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราได้เตรียมนี้มา โอ้เอาใหม่ แบบนี้นะ ซึ่งสไลม์เราอะเราทำหายไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะ นี่ไง มันมีสมุดใหญ่สองอันนี้สมุดใหญ่สองอันนี้มีสมุดเล็กหนึ่ง แล้วก็มีบางอันก็มีสองแผ่นนะ บางอันก็มีหลายแผ่นนะ เดี๋ยวจะเอาออกให้ดู นี่สมุดใหญ่นะ มีหลายแผ่น นี่แบบที่เราวาดรูปแล้วนะ เอาใหม่ นี่แบบที่เราวาดรูปแล้วนะ ยังไม่วาดรูปอันต่อไป เมื่อกี้เห็นอะไร นี่ไงวาดรูปอันต่อไป อันนี้เป็นเธอที่ อันนี้เป็น แจ็คนะที่ถ่ายรูป นี่ก็ กินกิน อีกคนนึงก็เป็นอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อีถ่ายรูป เอาใส่ต่อนะเดี๋ยวจะใส่ต่อนะ อันนี้มีของเล่นสนุกสนุกให้นะ บ๊ายบายนะคะทุกคน จุ๊บจุ๊บ